อืม เล่นเกมดีกว่า หากคุณกำลังประสบปัญหาโหลดเกมนานหลายร้อยปี
โหลดนานจังวะ
Two thousand years later.
เอ้ย เดี๋ยวตัดงานที่ดองไว้ดีกว่าแฮะ
โยนไฟล์งานต่างๆทิ้งไว้แต่สุดท้ายก็ยังโยนไม่เสร็จ พอกันทีกับความสนุกขาดตอน การทำงานขาดช่วง เพื่อนบ่นทีมด่า ชีวิตเชื่องช้า น่ารำคาญ วันนี้ผมขอเสนอทางออกของทุกปัญหากับ SSD พี ซี ไอ อี Gen สี่ ระดับเทพ ขนาดกระทัดรัด แต่เขียนได้รวดเร็ว สูงสุด เจ็ด กิกะไบต์ต่อวินาที และ SSD Add-in Card ที่ขับเคลื่อนภายในโดย SSD สอง ตัวและเทคโนโลยี พี ซี ไอ อี Gen สาม ให้ความเร็วในการอ่านสูงสุด หกพันห้าร้อย เมกะไบต์ต่อวินาที SN แปดห้าศูนย์ NVMe SSD รูปแบบกระทัดรัดด้วย Form Factor เอ็ม ทู สองสองแปดศูนย์ มีให้เลือก สอง เวอร์ชันคือรุ่นที่มีและไม่มีแผงระบายความร้อน AN หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ NVMe SSD Add-in Card ดีไซน์เท่ดูดี พร้อมไฟ อาร์ จี บี ที่ปรับแต่งได้ตามใจ พร้อมแผงระบายความร้อน เอาละครับผมเรามาติดตามชมกันดูดีกว่าฮะว่าของเขาจะดีขนาดไหนกันนะ สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVAGAMER กิตอีวาเจ้าเก่านะครับ ต้นคลิปนะฮะอย่างที่เห็นนะฮะวันนี้ผมมานำเสนอ SSD สอง ตัวนั่นนะฮะก่อนที่เราจะไปพูดถึงตัวใหม่ผมพูดถึงตัวเก่าที่ผมใช้อยู่แล้วกันนะฮะจะบอกว่าของผมเป็นฮาร์ดดิสก์รุ่นเก่านะครับผมที่แบบเป็นตัวใหญ่ๆนะฮาร์ดดิสก์รุ่นเก่าแบบเวลาเราโหลดเกมทีฮะโอ้โหอย่างเช่น จี ที เอ โอ้โหโหลดนานมากนะฮะเวลาจะส่งไฟล์แบบว่าจะ copy ไฟล์จากนู่นจากนี่มาใส่ในฮาร์ดดิสก์นะฮะโอ้โหแบบรอนานฮะอ่านการ์ตูนนะจบได้เป็นเล่มๆเลยทีเดียวนะครับถึงจะมี SSD ขึ้นมาครับผมของผมก็เป็นรุ่นเก่านะฮะมันไม่ใช่รุ่นใหม่ๆนะฮะมันก็เร็วขึ้นมาหน่อยนึงอะแต่เร็วไม่ปูนปาปูนปาเท่าไหร่เลยอะครับผมวันนี้ครับผมขอนำเสนอ SSD สอง ตัวนั่นเองนะครับนั่นก็คือ WD_BLACK SN แปดห้าศูนย์ NVMe SSD นะครับผมซึ่งตัว WD_BLACK SN แปดห้าศูนย์ เนี่ยเป็นอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลประสิทธิภาพสูงประเภท SSD ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี พี ซี ไอ อี Gen สี่ ซึ่ง Gen เนี้ยเป็นรุ่นใหม่นะครับผมที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การเล่นเกมระดับ top tier โอ้โหบอกเลยสุดยอดมากครับรับรองลื่นเปิดเร็วมากเอาละครับผมมาที่ตัวต่อไปครับผม WD_BLACK AN หนึ่งพันห้าร้อย NVMe SSD Add-in Card นะครับผมซึ่งตัว WD_BLACK AN หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยนะครับผมเป็นรูปแบบ Add-in Card ครับเป็นแบบ Plug and Play ที่ทำให้เกมเมอร์ได้สัมผัสความเร็ว ไม่ต้องเสียเวลารอนานนะมีเวลาในการเล่นเกมมากขึ้นนะแล้วก็จะบอกว่ามันมาพร้อมกับไฟ อาร์ จี บี นั่นเองนะครับผมที่เพิ่มสีสันให้กับอุปกรณ์ในการเล่นเกมของคุณนะครับผมซึ่งทั้งสองตัวทั้ง SN แปดห้าศูนย์ นะครับผมแล้วก็ AN หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยมีซอฟต์แวร์ในการเปลี่ยนสี อาร์ จี บี ให้เลยนะครับผมแต่มันก็สำหรับ Windows นะครับนอกจากนี้ฮะยังมี Heat Sink นะฮะระบายความร้อนช่วยให้ทำงานเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับโอเคฮะเรามาลองประสิทธิภาพของตัว SSD สอง ตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะ เอาละครับผมตอนนี้เราก็จะมาทดสอบการโอนย้ายไฟล์นะฮะขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกเลยฮะนี่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกนะฮะกับ SSD WD_BLACK SN แปดห้าศูนย์ ครับโอ้โหเป็นไงล่ะ เร็วปื๊ดโอ้โหไฟล์หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกไม่ถึงหนึ่งนาทีครับบอกเลยว่าโหดมากๆนะจากดูต้นคลิปฮะผมโหลดไฟล์ห้าสิบกว่ากิกนะฮะสิบกว่านาทีดีดไปถึงยี่สิบห้านาทีเลยนะฮะตะกี้นะฮะที่ดูกันนะอันนี้ครับเร็วแรงมากเลยโอ้โห อ่าตอนนี้ฮะเรามาทดลองตัว WD_BLACK AN หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมว่ามันจะแรงขนาดไหนฮะโอ้โห ไม่แพ้กันฮะโอ้โหเร็วกว่าด้วยมั้งเนี่ยนะ โอ้โหไม่ถึงหนึ่งนาทีโหดจริงๆนะฮะ สุดๆเลยฮะ ใครได้ไปนี่บอกเลยนะฮะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในการเล่นคอมคุณจะเร็วขึ้นไม่ว่าจะโหลดงานเล่นเกมโอ้โหเร็วจริงๆครับ คราวนี้เราลองมากับโปรแกรม Crystal นะครับผมเป็นตัวการทดลองการรันของ SSD หรือ Hard Disk นะฮะว่าทำงานเต็มประสิทธิภาพที่เขาว่าไว้หรือเปล่าฮะอย่างตัวนี้ฮะของ WD_BLACK SN แปดห้าศูนย์ นะครับผมตัวนี้ก็จะรันอยู่ที่เจ็ดกิกนะฮะโหฮะได้ถูกสุดถึงเจ็ดกิกเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหเขาบอกจะเรียกว่าทำได้ตามที่เขาว่าจริงๆนะเองนะครับดูฮะว่าอ่านเขียนจะเป็นยังไงฮะเรามาดูกันนะฮะ มาที่ตัว WD_BLACK AN หนึ่งพันห้าร้อย ตัวนี้ผมแนะนำว่าให้เราใส่ที่ พี ซี ไอ Express ที่ตัว สามจุดศูนย์ หรือ Gen สาม นั่นเองนะครับผมว่าว่ามันจะเขาเรียกว่ามันจะรีดประสิทธิภาพได้เต็มที่มากกว่านั่นเองนะครับตัวนี้รีดประสิทธิภาพในการอ่านนะครับผมอยู่ที่ หกพันห้าร้อย เมกะไบต์ต่อวินาทีนั่นเองฮะเรามาดูกันนะฮะว่าเขาทำได้อย่างที่เขาว่าไว้หรือเปล่า มาถึงหน้านี้นะครับผมเป็นหน้าของแดชบอร์ดเป็นเฟิร์มแวร์ซอฟต์แวร์ของ WD_BLACK SN แปดห้าศูนย์ NVMe SSD นะครับผมตัวนี้จะมี Heatsink ด้วยก็จะโชว์สถานะต่างๆของตัว SSD นะครับมีการ performance ต่างๆฮะตั้งค่าได้นะครับ มี setting ต่างๆมีการตั้งค่าไฟ อาร์ จี บี แถมยังมีอีกระบบหนึ่งที่น่าสนใจนั่นคือ Gaming Mode นั่นเองนะฮะสำหรับใครที่เอาเกมมาลงไว้ใน SSD ตัวนี้นะฮะเมื่อเราเปิดระบบ Gaming Mode แล้วเนี่ยมันจะทำให้ประสิทธิภาพในการเล่นเกมของเราดีขึ้นแถมในโปรแกรมนี้นะฮะผมเรายังสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ต่างๆของ SSD ได้ด้วยเราก็มาต่อกันที่แดชบอร์ดของ WD_BLACK AN หนึ่งพันห้าร้อย NVMe SSD นะครับผมซึ่งหน้าตาก็จะคล้ายๆกับตัวของ WD_BLACK SN แปดห้าศูนย์ นะครับก็จะมีการตั้งค่า performance ตั้งค่าต่างๆครับ status นะแล้วก็ดูที่ไฟ อาร์ จี บี ครับผมจะบอกว่ามันตั้งค่าได้เยอะกว่าเพราะว่าลูกเล่นการเล่นไฟของมันเยอะกว่านะครับมีตั้งโหมดนู้นโหมดนี้โหมดนั้นเยอะแยะมากมายเลยฮะสำหรับใครที่ชอบการแต่งไฟ อาร์ จี บี นะฮะแต่จะบอกว่าตัว WD_BLACK เอ เอ็น หนึ่งพันห้าร้อย นี้นะครับผมไม่มีตัว Gaming Mode มาให้นะเพราะว่าของเขาแรงของเขาดีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องมี Gaming Mode นั่นเองนะครับ <laughs> ของเขาดีจริงๆเอาละครับพี่น้องครับผมถึงเวลาเรามาลองของจริงกันแล้วนะฮะการโหลดเกมของ จี ที เอ V นะครับผมว่าจะเป็นยังไงฮะซึ่งปกติเนี่ยจะเป็นอะไรที่โหลดช้ามากๆฮะมาดูฮะว่าวันนี้จะโหลดเร็วหรือเปล่า ตรงนี้ปกติจะรอนานมากเลยนะฮะดูฮะว่านี้จะโหลดเร็วเอ้ามาแล้วฮะ เร็วจริงๆนะฮะ โอเคเราเข้าที่ Story Mode เลยฮะ ดูที่ว่าจะโหลดเร็วโหลดช้าฮะมาดูกัน กล้องอาจจะมีบุ๊บบุ๊บบับนิดนึงฮะ โฟกัสติดบ้างไม่ติดบ้างต้องขออภัยนะครับ โอ้ยมาแล้วเหรอโอ้ยเร็วกว่า ไอ้ฮาร์ดดิสก์ตัวเก่าเยอะเลยฮะ
Get down there!
น้องไป
All right, everybody pays attention. No one gets hurt.
อย่าหยับนะเว้ยยิงตูดบิดเลย
Open the door! They'll get worse than hurt!
ประตูประตู
Hey! Hey!
ประตู
Ah! Come on!
เร็วเร็วเออประตูอืมอย่าให้ต้องเดือดอย่าให้ต้องเดือด
Let's go! Shut up! Shut the fuck up!
เงียบเลยเงียบเลยเงียบเลย
Hands behind your back. Come on,
มานี่ดิ
Give me everything you want. Don't even think about it.
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
Get in there! Sit tight! I'll handle the plastic! Don't blow yourself up!
โอเค ไปไปไปเข้าไป เข้าไปเข้าไป
Listen up! In the back! Come on!
เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ
Hurry!
ให้ไวให้ไว
Leave us alone!
อืม
We didn't do shit to you!
ยิงไส้แตก
All set! Phone it in!
โอเคเรียบร้อยฮะ ขังมาเรียบร้อยแล้ว
I'm making the call.
ไปกดระเบิด ฮัลโหลสั่งพิซซ่าหน่อยครับเอ๊ะไม่ใช่กดระเบิดจ้า โอ้ เอาละครับผมเรามาดูกันตัวที่ WD_BLACK เอ เอ็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมว่าจะเป็นยังไงฮะตัว Add in Card ตัวนี้นะครับ ว่าจะโหลดเร็วขนาดไหนฮะโหลดเร็วแรงทันใจโหลดไวจริงๆ เอาละฮะมาหน้าโหลดตรงนี้ฮะหน้าหน้าโหลดนานปกติตรงนี้ต้องหน้าโหลดนานเหมือนทุกทีนะฮะ ตัว WD_BLACK SN แปดห้าศูนย์ นะครับผมโหลดแป๊บเดียวมาอ่านั่นไงมาตัวนี้ก็แป๊บเดียวมาเหมือนกันนะ WD_BLACK AN หนึ่งพันห้าร้อย มาแป๊บเดียว นะฮะดูว่าเข้าเกมจะนานไหม นะฮะถึงนาทีหรือเปล่า อ่า ปกติรอเป็นนาทีเลยฮะ โอ้ยมาแล้วอ่ะอย่างเร็วอย่างไวให้ไวให้ว่อง
Get down there! All right, everybody pays attention. No one gets hurt. Go! Open the door! They'll get
รอบนี้ผมก็จะไม่พลาดแล้วกันฮะดูดูไปฮะว่ามันโหลดเร็วขนาดไหนแล้วกันนะฮะ อีทีมตรงแม่งไหนบอกไม่พลาดกันอีสอกเข้าไปหนึ่งที
Let's go! Shut up! Shut
หุบปากไปหุบปากไป
Hands behind your back.
มานี่มานี่มานี่
Come on, mister. We're giving you everything you want.
ไปเลยทำ เลย
Don't even think about it.
ไปทำอะไร ไปเลย ไปขังตัวเองในห้องเลยไป
Get in there!
ไปเลย
Sit tight! I'll handle the plastic! Don't blow yourself up!
ไปอ่ะ ปืนชี้ปืนชี้ไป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 
Listen up! In the back! Come on! He's gonna kill us in here.
อื ม
Leave us alone! We didn't do shit to you! All set! Phone it in!
โอเคพร้อมแล้ว
I'm making the call.
กดเลย สั่งพิซซ่าอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่วันนี้รอบนี้สั่ง เค เอฟ ซี ข้าวมันไก่ ไม่ใช่แล้ว เอาละครับผมเป็นยังไงบ้างครับผมกับการทดสอบของ SSD ทั้งสองตัวทั้ง WD_BLACK AN หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม WD_BLACK SN แปดห้าศูนย์ นะครับผมบอกเลยครับว่า ผมได้ลองแล้วรู้สึกว่ามันดีมากฮะเนื่องจากว่าผมใช้ฮาร์ดดิสก์ลูกเก่าฮะมันช้ามากๆฮะอย่างที่ผมดูอย่างที่ให้ดูตอนแรกที่มันโยนงานไป ยี่สิบห้านาทีแค่แค่ห้าสิบกิกแต่นี่พอลองทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบกิกฮะโยนปุ๊บเฮ้ยไม่ถึงหนึ่งนาทีโหลดเสร็จ โหลดเกม จี ที เอ ที่ผมเคยแบบรอประมาณ สี่ห้า ทีแบบ <gasps> รอเงี้ย <gasps> แบบเงี้ยเลยฮะแป๊บเดียวไม่ถึงหนึ่งนาทีเล่นได้แล้วโอ้โหมันโดนใจจริงๆเลยครับผมรู้ผมจะว่ายังไงเลยฮะก็บอกเลยนะครับว่าใครมีทำให้เครื่องคุณเร็วแรงแน่นอนฮะทำให้คุณประหยัดเวลาในการเล่นเกมต่างๆฮะหรือว่าเวลาในการทำงานต่างๆทำให้คุณเร็วขึ้นนั่นเองสำหรับใครที่สนใจ ที่จะซื้อ SSD ทั้งสองรุ่นนี้นะครับก็ไปหาซื้อได้ตามศูนย์การค้า ไอ ที ทั่วไปนะครับส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยเป็นที่นี้ครับผมเจอกันในโอกาสหน้าครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายไปเดี๋ยวผมไปเล่นเกมก่อนแล้วกันครับโอ้เร็วขนาดนี้ต้องรีบเล่นฮะแหม